สวัสดีครับ พบกันเลยนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง การ Config Virtual Link นะครับ ในการ Config Routing แบบ OSPF นะครับ ก่อนจะพูดถึงการ Config Virtual Link นะครับ ผมให้ดู การออกแบบ OSPF นิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอการ Basic Config OSPF ของผมก่อนนะครับ ใน YouTube มีอยู่นะครับ การดีไซน์ OSPF แบบลำดับชั้นนะครับ การดีไซน์ที่ถูกต้องเนี่ย ต้องมี area 0นะครับหรือว่า backbone area นะครับ แล้วก็ทุก area นะครับ ต้องติดต่อกับ area 0ทั้งหมดนะครับ ตามภาพนี้นะครับ การแบ่ง area เนี่ยมีประโยชน์คือทำให้ routing table เนี่ยนะครับ น้อยลง นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราดีไซน์ผิดนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมวาดเป็นGNS ไว้นะครับ อันนี้เป็นการดีไซน์ที่ผิดพลาดนิดนึงนะครับ มี area 0นะครับ area 1 area 2นะครับ ทีนี้ผมก็ config OSPF ลงไปทั้ง 3 ตัวนี้แล้วนะครับ เอามาดูผลนะครับ ที่ เราเตอร์ R3 นะครับ ที่เราเตอร์ R3 นะครับ เดี๋ยวผมโชว์งานนิ่งให้ดูนิดนึงนะครับ ว่า R3 ผม config แบบไหนไว้นะครับ ตอนนี้ R3 ผม config เราไว้นะครับ ตามนี้ นะครับผม copy ให้นิดนึง R3 นะครับ นี่คือ R3 นะครับ fix เอาไว้แบบนี้นะครับ เอาว่าของ R3 เนี่ย ทุก network นะครับ อยู่ใน area 0ทั้งหมดโอเคไหมครับเอามาดู R2 มานะครับ R2 เนี่ยผมจะมีขา 20 20.5 นะครับ อยู่ area 0นะครับ แล้วก็ตัว loopback กับตัว ขา serial ที่เป็น 30.6 เนี่ย จะให้อยู่ area 1นะครับ ผมโชว์ของ เราเตอร์ R2 ให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้ของเราเตอร์ R2 ไหมครับ copy ให้นิดนึงนะครับ นี่ R2 ที่ R3 นะครับ ต่อไป R2 นะครับ นี่ของ R2 นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปเราเตอร์ R1 ตัวนี้ของ R1 นะครับ ขา serial 1/0เนี่ยอยู่ area 1แต่ตัว loopback กับตัวขา fast อยู่ area 2นะครับมาดู R1 นะครับ เราเตอร์ R1 นิดหนึ่ง นะครับ เราเตอร์ R1 นะครับ ได้เปรียบเทียบเอาไว้ดูด้วยนะครับนี่เราเตอร์ R1 นะครับ ผมให้ดู 2 ตัวเทียบกันนะครับ R2 กับ R1 เห็นไหมครับ ตามนี้เลย ตามที่ผมวาดไว้นะครับ อันนี้คือ area 2 area 1 area 0 นะครับ ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้น ถ้าผมโชว์ IP route ที่เราเตอร์ R3 นะครับ ผมจะไม่เห็นวง 3.3.3 ซึ่งเป็น loopback ของเราเตอร์ R1 และเบอร์ 3.254 นะครับผมโชว์ IP route ให้ดูที่เราเตอร์ R3 นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะไม่เห็น network 3.3.3 ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นก็ไม่สามารถ ping ได้นะครับ ส่วนเราเตอร์ R1 เนี่ย R1 ผมไปโชว์ IP route ให้ดู นะครับ ปรากฏว่า R1 เห็นของตัว loopback วง 1.1 นะครับ เห็นเบอร์ 22 ของตัว R1 นะครับ แต่แน่นอนว่าของ R3 มัน ping มา R1 ไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันไม่รู้จักถูกไหมครับ ทีนี้การแก้คือเราจะมา config ตัวนี้กัน ก็คือการทำ virtual link นะครับผมจะทำ virtual link นะครับ โดยให้ตัวที่เป็นตัวประสานก็คือตัว area 1 ความหมายคือว่าทำ virtual link จาก area 2 มาหา area 0 ให้ได้นะครับ ซึ่งการทำ virtual link เนี่ยก็ทำที่ router R1 กับ R2 router R3 ไม่ต้องนะครับ ผลที่ได้ R3 ต้องสามารถเห็นตัว network 3.3.3 ให้ได้นะครับ แล้วก็เห็น network 3.3.3.3.0 ให้ได้ครับมาเริ่มทำนะครับผมไปที่เราเตอร์ R2 นะครับ เดี๋ยวโชว์ IP OSPF neighbor ก่อนนะครับ ตอนนี้ R3 เนี่ยตัวที่ครับเราเตอร์ R2 เนี่ยเห็น neighbor คือ 1.1.1 นะครับ คือตัวของ R1 แล้วก็ 3.3.3 นะครับ ก็คือของตัวอะไรดีครับ ตัว R1 กับ R เราเตอร์ R1 กับ R3 นั่นเองหาวิธีการ config virtual link นะครับ config แบบนี้นะครับ ก็พิมพ์เลยครับ router OSPF ตามด้วย PCD 1 นะครับ ก็พิมพ์เลยครับ area เราใช้ area 1 นะ area 1 ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเชื่อมจาก area 2 มาหา area 0 นะครับเพียง area 1 นะครับ ตามด้วย virtual link นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะตามด้วย เห็นไหมครับ ตามด้วย ID นะครับ ตามด้วย ID ก็คือตามด้วย router ID นั่นเอง ผมเซตที่ R2 เพราะตรงนั้นผมต้องใส่ neighbor เป็นเบอร์ 3.3.3.3 ใช่ไหมครับ อันนี้ที่ผม config ที่ตัว router R2 ขอไปนิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นภาพมาดูว่าที่ผมเซตเพิ่มนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ที่ router R2 จะได้เข้าใจ concept นะครับ นี่คือ router R2 นะ นะครับประเด็นสำคัญคือ ใส่ area ให้ถูกต้องนะครับใส่เลข router ID ให้ถูกต้องนะครับนี่คือที่ router R2 นะครับต่อไปก็ที่ router R1 ตัวนี้ผมต้องใส่ ID นะครับเอาไปที่ R1 คล้ายๆกัน นะครับ show IP OSPF neighbor นะครับเห็นแค่เบอร์2อย่างเดียวนะ neighbor คือ2.2ผมก็เข้าโหมด config นะครับ router OSPF process ID 1นะครับก็พิมพ์เลยครับ area 1 virtual link ใส่ ID ของ neighbor นะครับ นี่อันนี้คือของ router R1 ถ้าถูกต้องนะครับถ้าถูกต้องนะ ทั้งสองตัวต้องเจอกันนะครับ ขอก๊อปใหม่ เมื่อกี้ที่ผมเซตนะครับ โอเค อันนี้ของเราเตอร์1เซตแค่นี้เอง มาดูผลนะครับว่าได้ผลจริงไหมนะครับ ผมมาที่เราเตอร์ R1 นะครับ show IP route ปุ๊บ เห็นไหมครับมากันนะ เห็นไหมครับวง1นะครับแล้วก็วง33โทษที ดูโทษทีครับขอดูกัน ตรงนี้จะเป็นวง22เพราะนั้นถ้า R1 ต้องเห็นวง22ด้วย โอเคเห็นนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมย้อนไปที่เราเตอร์ R3 นะเราเตอร์ R3 นะครับตัวนี้ต้องเห็นวง 3.3 กับวง 33.254 นะครับเดี๋ยวดูว่าจะเห็นจริงไหมนะครับ R3 show IP route นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับขึ้นเป็น interarea ขึ้นมานะครับ IA นี่คือ interarea นะครับนี่นะครับ interarea ปรากฏว่าเห็นเบอร์33แล้วนะครับ แล้วก็เห็นเบอร์ อันนี้33 33แล้วก็วง3โอเคครบอัพจริงดูนะครับว่าสำเร็จไหม 3.3.3.3 โอเคเรียบร้อยแล้วก็นึงก็ 33.33.33.254 โอเคครับสำเร็จครับทีนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงกลับไปที่ R1 นะครับ show IP OSPF นะครับ neighbor เห็นไหมครับ จะมี neighbor 2.2 ทั้งคู่แต่ตรงนี้จะมีข้อความว่า OSPF virtual link 1 เห็นไหมครับ ก็หวังว่าวันนี้คงได้ความรู้พอสมควรนะครับ เกี่ยวกับการทำ virtual link นะครับ OSPF virtual link จริงๆก็เซตแค่บรรทัดเดียวแค่นั้นเองนะครับ เพิ่มเข้าไปใน router OSPF 1 นะครับ area 1 ใช้ area 1เป็น virtual link ถ้าตามภาพนี้ area 1นะเป็น virtual link นะครับผมโชว์ running ของตัว R1 กับ R2 เทียบไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจคอนเซ็ปต์ โชว์ทั้งหมดเลยโชว์ running ตอนนี้ config ปัจจุบันจะมีเพิ่มเข้ามาคือคำว่า virtual link เห็นไหมครับ area 1 virtual link เท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าวันนี้คงได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับ การทำ virtual link นะครับของ OSPF เห็นนะครับ ไว้พบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ เห็นนะครับ สวัสดีครับ 3